One, two, three, four. Okay.
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Maser Gamer คนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ผมจะมาเล่น map Clone Tycoon 2 นั่นเองนะครับผมซึ่งมีน้องๆหลายๆคนนะฮะที่พิมพ์คอมเมนต์มาทั้งใน YouTube แล้วก็ส่ง inbox มาใน Facebook นะฮะก็ถ้าเกิดน้องๆอยากให้ผมเล่น map ไหนเนี่ยสามารถพิมพ์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับผมจะไปทยอยอ่านเนาะซึ่งถามว่า map นี้ผมเล่นเป็นหรือยังก็ยังไม่เป็นนะฮะโอเคเดี๋ยวเรากด New Game ไปเลย ทีนี้เราต้อง กำหนดสถานที่ที่เราจะเกิดใช่ไหม กำหนดสถานที่ตอนนี้เหลือว่างอยู่2ที่นะฮะเอาเป็นฝั่งไหนดีเอาเป็นทางนี้แล้วกันครับผมเราเลือกตรงนี้เลย จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาตรงนี้นะฮะเพื่อเขาเรียกว่าสร้างนี่สร้างแท่นโคลนของเราแบบนี้เนี่ยคือเราต้องสร้างแท่นโคลนขึ้นมานะครับนี่ครับแล้วจากนั้นเนี่ยจะมีร่างโคลนของเราออกมาร่างโคลนของเรามันจะไปไหนมันจะไปต่อสู้นะฮะไปต่อสู้เพื่อที่จะหาเงินนั่นเองนะฮะนี่ไปร่างโคลน let's go let's go ตอนนี้รู้สึกว่าข้างหน้าจะมีเจ้าผู้หญิงนะฮะอิซาเบลล่านี่ไงครับเราฆ่าเขาได้แล้วฮะตัวหนึ่งเราจะเก็บเงินนะฮะตอนนี้เรายังทำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่นะฮะโอเค ไปร่างโคลนไปสู้กับมันไปหาเก็บเงินซึ่งร่างโคลนของเราเนี่ยถ้าเกิดมันฆ่าเขาได้ก็จะได้เงินขึ้นเห็นไหมตรงนี้มันฆ่าได้ละโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าเราสามารถสร้างอะไรได้บ้างตอนนี้ classic sword โอเคตอนนี้เราได้ดาบแบบคลาสสิกมาแล้วนะครับผมตอนนี้เราสามารถที่จะหยิบดาบมาใส่ในมือเราได้นะ โอเคตอนนี้เราเปิดเป็นโหมดต่อสู้นะฮะเราหยิบดาบมาโอเคตอนนี้เรามีดาบแล้วเราสามารถช่วยไอ้ร่างโคลนของเราเนี่ยเก็บเงินได้โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยมันต่อสู้กันเถอะ Let's go come on baby นี่โอ้โหดูท่าฟัน ตอนนี้โอ้โหร่างโคลนเราตายต่อหน้าเลยเฮ้ยคนนี้จะตายแล้ว come on come on โอเคสวยงามยูฮูร่างโคลนของเราไปอยู่ไหนครับเราต้องอาศัยลุมเฮ้ยตรงนี้มีกล่องมีกล่องเก็บกล่องก่อนเก็บกล่องได้เป็นอะไรเนี่ย โอ้ได้100 บาทโอ้โห โอเคครับถือว่าตอบโจสเลยร่างโคลนไปเพื่อนเฮ้ยนี่ไงมันจะฆ่าเจ้านายมันจะฆ่าเจ้านายสู้มันสู้มันนั่นแหละหวดดิ Come on baby come on เข้ามาดิถิ่นพี่แถวนี้ถิ่นพี่ไม่เยอะไม่เยอะแต่ลุมไม่เยอะเท่าไหร่แต่ลุมโอ้โหเลือดเราลดไปครึ่งเลยฮะเลือดเราสามารถดูได้ที่มุมขวาบนนั่นเองตอนนี้เรามีเงิน275 บาทโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างนะฮะอัพ status ให้ไอตัวละครของเรานะฮะทำให้มันถึกขึ้นแล้วกัน อัพ speed นะฮะทำให้มันวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ อันนี้ wall frame คืออะไรกำแพงเหรอนี่ไงโอ้โหเราใส่กำแพงให้บ้านเราได้ด้วย นี่ใส่กำแพงโอเคหลังคาโอ้โห ดูดีดูดีตอนแรกเป็นพื้นที่ว่างๆธรรมดาตอนนี้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะโอ้ตรงนี้มีบอกด้วยนะว่าเราอัพ status อันนี้เป็น2ดาว speed เป็น2ดาวนะครับผมแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> ภาพไม่โชว์ what โอเคเดี๋ยวเราอัพอะไรได้เพิ่มอีกไหมครับอันนี้อ๋ออัพอาวุธได้โอเค อาวุธของเราสามารถเปลี่ยนได้แล้ว จากดาบคลาสสิกเป็น Steel Sword นะครับผมเป็นดาบเหล็กนั่นเองเดี๋ยวเราเปลี่ยนก่อนโอเคตอนนี้เราเปลี่ยนดาบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูร่างโคลนของเราครับไปเพื่อนเราไปเก็บเงินกันเถอะไปเก็บเงินเพื่ออนาคตของเราเฮ้ย let's go man ตอนนี้ตังเรามีอยู่85 บาททำไมมันมีน้อยจังวะโอ้โหตรงนั้นนัวกันมากให้กล่องเต็มไปหมดเลยเก็บกล่องก่อนเก็บกล่องก่อน เก็บกล่องได้เป็นอะไรเนี่ย เก็บยังไงเนี่ยกดยังไงเก็บทำไมมันไม่เก็บให้โอ้โหได้แล้ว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 ไปเก็บอีกไปเก็บอีกไปเก็บอีกก่อนที่จะมีคนอื่นมาเก็บ เก็บไว้เก็บ โอเค100 บาทเฮ้ย NPC มันจะตีเราโอ้ no เก็บอีกเก็บอีกเก็บอีกโอเค50 บาท come on โอ้เจ็บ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  เราเห็นกล่องสมบัติเราเก็บของอย่างเดียวไว้ตอนนี้เรายังไม่เก่งเราขอเก็บก่อนถ้าเราเก่งเมื่อไหร่เรารู้เรื่องโอเคเก็บดิเฮ้ยทำไมไม่เก็บให้โอเคเก็บแล้วร่างโคลนของเราอยู่ไหนร่างโคลนจ๋าช่วยพี่ด้วยพี่กินกล้วยอยู่บนหลังคาโอเคมาแล้วร่างโคลนมาแล้วเว้ยมาได้ มาได้มาได้ ดังตุบตุบเลยโอ้ my god โอ้ทำไมมันไล่ผมคนเดียววะเนี่ยเอ้ยมาได้ <laughs> มันไล่ผมคนเดียวเลยนี่ไงสเต็ปโอ้โห มันลุมอ่ะโอเคร่างโคลนเราเกิดแล้วร่างโคลนมา ฆ่ามันเอ้ยเอ้ย กำจัดมันออกไปซะมันไล่อาจารย์อยู่โอเคมาได้เก่งไม่มากแต่ว่าเพื่อนเยอะอุ้ยอุ้ยตายเอาผมตายโอ้โหมันไล่ผมจนผมตายเลย นี่เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยอ่ะมาเกิดไหนเนี่ยอ๋อมาเกิดบ้านของเรา ได้อยู่นะได้อยู่ เดี๋ยวขออัปเกรดก่อนนะครับผม ตอนนี้เราอัปเกรดอะไรดีอันนี้คืออะไรเนี่ย Base Wall อ๋อเราสร้างกำแพงขึ้นมาได้ครับผม สร้างกำแพงบ้านของเรานะฮะเดี๋ยวตอนนี้จากบ้านธรรมดาเนี่ยเราจะกลายเป็นฐานทัพที่ใหญ่โตมโหฬารนั่นเอง <laughs> เป็นไงบ้างร่างโคลนของเรานี่ไงโอ้โหตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นขบวนการแก๊งร่างโคลนของเรา Come on เพื่อนโอ้ดูดิลุมลุมอ้าวลุมเว้ยร่างโคลนของเราไปเว้ย Come on baby Come on girl เอ้ยไงร่างโคลนเราสู้ๆมันโอ้โหเก่งไม่มากแต่ท่ายากเยอะนะสายลุมเว้ยสายลมสายลมสายลุมไม่ใช่สวนลมยังไงยังไงครับเอาเด้เฮ้ยแพ้ผู้หญิงเหรอเนี่ยไม่เอานะโอเคเอาไงอ่ะนินจาสู้กับนินจาเว้ยโอ้โหมันมีขวานนะขวานมันน่าจะแรงกว่าเราเยอะเลยขวานมันน่าจะแรงกว่าเราเยอะไม่ไหวอ้าวตาย เก็บของก่อนเก็บของก่อนโอเคบ้านเราอยู่ตรงนั้นนะฮะเอ้าไอ้นี่เก็บของไอ้นี่เป็นคนเล่นเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดเป็นโคลนเนี่ยจะมีคำว่าโคลนอยู่ข้างหลังชื่อนะแต่ว่าคนเมื่อกี้เป็นคนเล่นนะฮะ นี่แล้วตอนนี้ครับร่างโคลนของเรากับร่างโคลนของเขากำลังสู้กันอยู่เฮ้ยเขาใช้ดาบไม้เหรอเฮ้ยอย่าแพ้ดาบไม้นะไอเจน้อยไอเจน้อยโอ้ตายพร้อมกันเลย โอเค ตอนนี้ตังเรามี455นะครับผมฉะนั้นเนี่ยผมจะเอามาอัปเกรดก่อนนะผมขอดูกันครับว่าเราจะอัปเกรดอะไรได้บ้างนะฮะโอเคผมอัพมาเป็นอันนี้แล้วกันนะฮะคาตาน่าโอ้โหตอนนี้เรามีดาบซามูไรคาตาน่าไหนไหนอยู่ไหนโอ้โหอ๋อดาบไม้นี่เอง ซามูไรคาตาน่ามา ขอหยิบหน่อยนี่ได้เวลาออกโรงได้เวลา Maser ออกโรงหรือเปล่าจะออกจริงไหมหรือยังไง <laughs> เดี๋ยวหนึ่งขออัปเกรดก่อนนะให้ร่างโคลนของเรามันเก่งขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราต้องดูนะครับว่าผมจะอัพเป็นอะไรขออัพเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันโอ้ speed ต้องใช้300บาทเหรอ speed ใช้300บาทยังไม่พอนะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปเก็บเงินนี่ไงมีกล่องมีกล่องมีกล่องเราต้องวิ่งไปเก็บ เราต้องวิ่งไปเก็บได้ไหมได้เป็นอะไรเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ lag ๆนิดนึงเนาะมันจะช้าๆหน่อยนะฮะ คือมันก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นฮะเซิร์ฟไม่รู้ว่าเซิร์ฟมันอยู่ประเทศไหนโอเคร่างโคลนของ Maser น้อยไปแล้วตีดิตีดิเอาหวดหวดโอ้โหเสียงดังแกะแกะแกะนี่คืออะไรเฮ้ยมันตีผมมันตีผมเก็บกล่องเก็บกล่องเก็บกล่องโอ้ NPC มันตีผมได้100บาทครับตอนนี้ตังเรามี500เรามีตังเยอะแต่ว่าผมโดนไล่ทุบอยู่เฮ้ย Maser น้อยเจน้อยช่วยพี่ทีไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ นี่ดิมาดิมาดิไม่ไหวแล้วตายเกิดใหม่อย่าไปกลัวตายก็แค่เกิดใหม่ตายก็แค่เกิดใหม่ตีได้ตีได้ หนึ่งศพหนึ่งศพโอเคมาได้มาได้มาได้หลุมไว้หลุมไว้มาได้มาได้มาได้ ปิด Battle Mode ก่อนเลยโอ้โหตังเรามีเยอะครับเลือดมัน regen ไหมเนี่ยอ๋อเลือดมันเพิ่มอยู่นะถ้าเกิดเราพักผ่อนโอเคอัพเป็นอะไรดี อัพเป็นอ๋อ clone machine เนี่ยเราสามารถสร้างเครื่องได้นะไอ้เครื่องเนี่ยเราสามารถสร้างเพิ่มได้แต่ว่าตอนนี้เราตังยังไม่พอนะมันต้องใช้ตังเยอะพอสมควรเลย ฉะนั้นเนี่ยผมจะอัพเป็นอะไรดีเนี่ยอัพเป็น นี่ก่อนแล้วกันนะฮะ อัพเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเพิ่ม stat ให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะฮะ โอเคตอนนี้ตังเรามีไม่เยอะเท่าไหร่นะตังเรามีแค่170เท่านั้นเองคือตรงนี้มันบอกได้นะว่า clone stat ของเราเนี่ย status ของมันนั่นเองนะฮะข้างหน้ากำลังบวกโอ้โหตายคู่เลยตายต่อหน้าพ่อเลยเหรอลูกคือหน้าที่ของเราเนี่ยเราจะไปหาเก็บกล่องอะไรพวกนี้ก็ได้นะเพื่อหาเงินถ้าเกิดแบบเราไม่ทันใจอ่ะเราไม่ทันใจเราสามารถไปเก็บกล่องได้มาเก็บกล่องแล้วครับเก็บกล่องแล้วเว้ยมาเก็บกล่องโอเค70บาท70บาทเก็บอีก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 80บาทสายเก็บกล่อง เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นสายสู้ สายวิ่งเก็บกล่อง <laughs> มีกล่องเกิดอีกไหมอ่ะ กล่องเหมือนจะหมดแล้วนะ โย่อ้อเพลงในเกมนี่ก็มันเหมือนกันนะทำเป็นเล่นปะหวังว่าเพลงในเกมคงจะไม่มีลิขสิทธิ์นะ ถ้ามีนี่คงเสียใจเลยแต่ว่าผมว่าเสียงมันดังไปปะวะ เสียงในเกม เอาถ้าปิดนี้มันก็เสียงมันก็หมดแล้วนี่ว่ะโอเคเปิดไว้แค่ขีดเดียวก็พอ <laughs> นี่ผมเปิดไว้ขีดเดียวเองนะเนี่ย โอเคตอนนี้เราไปเอาอาวุธก่อนนะฮะโอเคเปิด Battle Mode นะครับผมแล้วก็หยิบ katana sword มานี่เฮ้ยมีกล่องตรงนี้มีกล่องวิ่งเก็บกล่องไว้ ไม่มีใครมาแย่งเรานะเราวิ่งมาด้วยความเร็วแสงอัชแวบโอเค ได้แล้ว50 บาท <laughs> เก็บไปตั้งนานแต่เพิ่งได้เว้ยตัวละครของเราเริ่มเก่งแล้วนะเฮ้ยยังไงเฮ้ยมาไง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 เพื่อนเพื่อนนี่ตรงนี้ตรงนี้ไปลุ่มเฮ้ย มันไม่มีหัวไอ้คนนี้มันไม่มีหัว ไม่ NPC อ๋อมันเป็น NPC NPC ไม่มีหัวตีดิตีดิเอาดิลุมดิเดี๋ยวไม่สู้หมาหมูสู้ตาย เรื่องลุมไว้ใจผมเรื่องลุมนี่ขอให้บอกถนัดนักล่ะมาโอ้โห บางละจันบางละจันบางละจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12เฮ้ยเอาเว้ยนี่แหละสวยเฮ้ยลุมดิลุมมันลุมมันนี่ไงโอ้โหทำไมนี่มันถึกจังวะเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันเอ้ยโอเคลุมเว้ยตีตีดังป๊อกดังแป๊กดังป๊อกดังแป๊กดังป๊อกดังแป๊กเฮ้ยโอ้โห Maser น้อยตายต่อหน้าเลยไม่โอเค เฮ้ยมีกล่องมีกล่องเขาเก็บกล่องก่อนเฮ้ยได้เป็นอะไร ได้เป็นเงินแน่ๆเงินกี่บาทไม่รู้ขอ100 บาทได้ไหม100 บาทได้ไหมโอเค90 บาทถือว่าได้อยู่นะโอ้โห745 บาทเฮ้ยเอาว่าโอ้โหแก๊ง Maser กับแก๊งนักเรียนสุสุรันกำลังตีกันอยู่เฮ้ย NPC เดี๋ยวโอ้ no อย่าตีค่อยอย่าตีค่อยบ้านเราอยู่ไหนบ้านเราอยู่ทางโน้นโอ้ NPC มันตีค่อยโอ้ no โอ้ no Holy shit โอ้มันตีค่อยมันตีค่อยแล้วเจ้ย Maser น้อยซอยคอยที ปิด Battle Mode ปิด Battle Mode มันตีไหมอ๋อถ้าเกิดเราปิด Battle Mode เนี่ยมันจะไม่ตีเรานะ อ๋อโอเค เราก็กลับมาฟื้นเลือดที่บ้านก่อนชิวๆไป <laughs> เฮ้ยตอนนี้รู้สึกว่าเราจะอัปเกรดอันนี้ได้แล้วนะรู้สึกว่าเราจะอัปเกรดอาวุธอะอัปเกรดเป็นหอกได้แล้วนะฮะ เฮ้ย รออะไรล่ะนี่ไง spear spear นี่หอกหักมาเลยแก๊งหอกหักเว้ย เราเจอการเปิด Battle Mode ครับถือหอกไปกันดีกว่า นี่เรามีหอกแล้วครับผมยังกับเทพเจ้ากวนอูมา รู้จักเปล่า Maser หอกหักอะ Maser หอกหักอะมา come on baby เอ้ยไอคนนี้ยังใช้ดาบไม้อยู่แสดงว่ายังเป็นโคลนร่างเก่า เอ้ยยังไงเรามีหอกเว้ยมีหอกมีหอกสวยงามโอ้โห damage โคตรจะแรงโอ้โหนั่นมันแก๊งใครวะน่ะโอ้โหยังกับบางละจัน ใครจะไปสู้ได้วะพี่ โอ้โหถ้ามันจะวิ่งไล่ขนาดนั้น โอ้โหแล้วมันตัวอะไรวะใหญ่จังวะนะ ใครจะไปสู้ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นโอ้พระเจ้านี่ตรงนี้มีคนใกล้ตายโอเคไม่ทันว่ะ ตีดิตีดิหลอยหลอยหลอยฟันหลอยฟันหลอยฟัน เฮ้ยร่างโคลนร่างโคลนมาไล่เราเฮ้ยยังไงเล่าแต่ดาบมันสีดำเลยนะโอ้โหแสดงว่าดาบมันเนี่ยไม่ธรรมดาเฮ้ยแล้วอย่าลากมาทางนี้ดิ <laughs> เฮ้ยเพื่อนเจน้อยเจน้อยมาช่วยหน่อยเจน้อยเจน้อยจ๋าลุมมาเด้เนี่ยลุมมาเด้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  เฮ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิทำไมตีมันไม่เข้าเลยวะเนี่ยโอ้โหมาอะไรจะถึกเบอร์นั้น อะไรจะถึกเบอร์นั้นหรือว่าอยู่ในบ้านตีกันไม่เข้าวะเออลองออกมาจากบ้านก่อนเนาะโอ้โหโอ้นี่ไงไม่เหลือดิโอ้โหโอ้โห damage เลือดลดเลือดลดรัวๆเลือดลดรัวๆแล้วไงล่ะมาดิเจอแก๊งหอกหักหน่อยเป็นไงเจอแก๊งหอกหักหน่อยเป็นไงแก๊งหอกหักเดี๋ยวไม่สู้หมาหมูสู้ตายค่ะนี่ดิเอาเด้เอาเด้เอาโอเคสวยงามเดี๋ยวผมลองสร้างคนขุดแร่ดูนะฮะไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ทำอะไรนะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองทำดูบ้างดีกว่านะครับผม นี่สร้างกำแพงขึ้นมา นี่ไม้ machine โอเคตอนนี้เราได้แล้วครับผมแล้วก็ฮันวอลนี่ใส่กำแพงนะฮะแล้วร่างคนของเรานะฮะก็จะมาเกิดตรงนี้แล้วก็มันจะมาขุดแร่นั่นเองนะฮะซึ่งผมตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับพวกแร่เนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ของเขานะว่าเขาจะทำอะไรมาแล้วครับไปครับไปขุดแร่ขุดแร่ ขุดหินดูโอ้โหเราจะไปไหนเนี่ยหินอยู่ตรงนี้ พี่ชาย หินอยู่ใกล้ๆนี่จะไปไหนครับขุดแร่นี่ดูท่าขุดดูท่าขุดขุดดิ ขุดเดี๋ยวนี่แบบว่าเหมือนแบบ ขี้เกียจอะดูขี้เกียจอะ <laughs> ค่อยๆทุบดูค่อยๆทุบแล้วทำไมบ้านนี้มันมีไอตัวเล็กๆนี่เต็มไปหมดเลยวะเนี่ยโอ้โหไอบ้านสีดำนี่คนมันเยอะจริงนะฮะ โอ้โหแสดงว่าเขาต้องใช้เวลาเล่นค่อนข้างนานพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ดู Maser น้อยของเราเข้าไปโอ้โหไปยืนอยู่กลางวงโอ้โหไปยืนอยู่กลางวงแป๊บเดียวนี่เสียชีวิตเลยเสียชีวิตเลยไม่ไหวจริงๆไอ้พวกนี้มันโหดเกินเฮ้ยนี่ไงกล่องเก็บกล่องเก็บกล่องอย่าเพิ่งมีใครมาแย่งนะเขาเก็บก่อนกี่บาทกี่บาทกี่บาทขอ100บาทไป100บาทไปกลมๆไป100บาทเก็บดิโอ้ยรออะไรเนี่ยเก็บ เก็บโอ้โห70บาทโอเคได้อยู่70บาทยังดีกว่าไม่ได้สักกระบาทหนึ่งนะไปดูข้างหลังเราบ้างข้างหลังเราขุดแร่อย่างใจจดใจจ่อหรือเปล่า ข้างหลังเราเป็นไงพนักงานขุดแร่ตอนนี้เรามีแร่นะอันนี้เรามี stone 5ชิ้นนะครับผมแล้วก็มีถ่าน5มีถ่าน3ชิ้นนั่นเองซึ่งผมยังไม่รู้นะครับว่าไอ้ของพวกนี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะฮะยังไม่ชัวร์ไงแต่ว่าเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะฮะนี่ขุดตรงนี้ขุดไปขุดไปไอ้พวกขี้เกียจนะตรงนี้เนี่ยขุดไปเลยนะ ไป เราไปดูพนักงานที่สู้อยู่ข้างหน้าบ้าง ไปดูคนที่สู้อยู่ข้างหน้าบ้างไปให้กำลังใจเขาบ้างไม่รู้ว่าอาการเขาเป็นยังไงมายังไงรู้สึกว่าเงินช่วงนี้จะหายากเหลือเกินนะโอ้โหเราต้องเก็บตังค์อีกยาวเลยนะถึงจะได้ประมาณ 1,700 แต่นั้นเนี่ยเราต้องไปสู้เราต้องไปสู้เราต้องไปโอ้โหดูฝั่งนั้นมันจะอยู่กันเยอะไปไหนเนี่ยแล้ว Maser เราจะไหวไหมเนี่ยไปเอาหน่อยเด้ไม่ลองก็ไม่รู้ไม่ดูก็ไม่เห็นไม่ทำก็ไม่เป็นไว้เอาหน่อยเด้โอ้ยลุมประชาทันประชาทันโอ้โหโอ้โหโอ้โห เจ็บหนักอยู่เหมือนกันเอาเด้โอ้โหพวกมันมีเยอะเหลือเกินพวกมันมีเยอะเหลือเกิน Maser เราเหมือนจะไม่ไหวนะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะฟันโอ้โหเจ็บหนักอยู่เจ็บหนักอยู่เจ็บหนักอยู่ผมจะตายเอาแล้วเนี่ย Maser เว้ยสู้ๆเว้ย Maser สู้ๆเว้ยเอ้ยยืนฟังห่างๆอย่างห่วงห่างๆอย่างห่วงเว้ย เฮ้ยเพื่อนมาเสริมหน่อยมาเติมหน่อยมาเติมหน่อยเฮ้ยนี่ไงเล่ามีคนกำลังจะตายมี last shot last shot เพื่อหาเงิน last shot แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรฟันอยู่ฟันอยู่เพื่อนฟันอยู่โอเคโอเคโอเคเพื่อนมาลุมประชาทันมันเอ้ยลุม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 สู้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  come on baby come on ฟันฟันโอเคโอ้ยผมจะตายผมถอยก่อนจะตายโอ้เย่ เอาครับ 2-1 ครับจังหวะนี้ครับยังไงครับหัวทองฟันฟันไปยังไงยังไงครับอาวุธใช้เหมือนกันใช้หอกหักเหมือนกันด้วยครับจังหวะนี้เอาแวะมาฟันทีนึงเก็บของก่อนเก็บกล่องก่อนเก็บกล่องหาเงินก่อนไป100 บาทไปกลมๆ100 บาทไป100 บาทไป100 บาทไปยังไม่เข้าตัวอีกยังไม่เข้าตัวอีกได้กี่บาทเข้ามาซีทำไมเก็บไม่ได้โอเค40 บาทเฮ้ยเฮ้ยมันมาฟันผมผมจะตายแล้วแต่ว่าผมปิด Battle Mode ก่อน <laughs> ฆ่าพี่เหรอยาก <laughs> แล้วอะไรเนี่ยแล้วอะไรเนี่ยมายืนฟันผมอะไรในบ้านว้าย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 จะมาฟันผมแต่ฟันผมไม่ได้ไงนะผมอยู่ในบ้านเว้ยตีผมโอ้โหเดี๋ยวไอ้นี่มันเข้ามาถึงบ้านเราเลยเหรอเนี่ยโอ้เกินไปเกินไปไอ้พวกนี้มันมาโอ้โหพังบ้านเราแล้วเอ้ยไม่นะ เราต้องหยิบอาวุธมา ไปหยิบอาวุธมาต่อสู้เพื่อประเทศชาติของเรา เฮ้ยมันบังอาจเกินไปแล้วโอ้โหมันบุกมาถึงในบ้านเราเลยมันไม่ได้เว้ยเราต้องต่อสู้ต่อสู้มา come on come on baby come on come on baby come on yeah เป็นไงเล่าดูซะด้วยว่านี่ถิ่นใครดูซะหน่อยนะ โอ้โหแต่ไอ้พวกนั้นมันเยอะจริงนะไอ้ที่มันวิ่งเข้าบ้านเราอะ มันเยอะมากไม่รู้มันไปทำอะไรมาโอเคตอนนี้เราสามารถสร้าง clone machine ได้อีกเครื่องหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราสร้างกันเลยดีกว่านะครับผม clone machine นะครับผมโอ้1,500เองนี่หว่าโอเคเรา up speed เอ้ยยัง up ไม่ได้ตอนนี้เราได้ clone machine มาอีกเครื่องหนึ่งแล้ววู้ฮู้ แล้วทีนี้ครับคนของเราก็จะเติบโตไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ เก็บกล่องเก็บกล่องก่อนเก็บกล่องเก็บกล่อง เก็บกล่อง โอเคตอนแรกเนี่ยมันจะเกิดทีละคนใช่ไหมตอนนี้เราก็เกิดมาทีละ2คนแล้วทำให้กองทัพของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากกว่าเดิมนะฮะคุณผู้ชมเอาเก็บดิให้โอเคมาครับ เดี๋ยวไม่สู้หมาหมูสู้ตายครับผมคงคอนเซปต์เดิมฮะคงคอนเซปต์เดิมมาเว้ย come on baby come on คนงานก่อสร้างครับบอคนงานก่อสร้างบอเนี่ยนะคนงานก่อสร้างบอฟัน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 ตัวลุมตัวหมาแม่หมาแม่โอเคโอ้โหตอนนี้4คนไปกองทัพ Maser let's go กองทัพ Maser เว้ยมาเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยมาเด้มาเด้กองทัพ Maser อยู่เนาะเยอะเว้ยเยอะเว้ยเยอะเว้ยแต่คุณภาพไม่ค่อยมีแต่คนเยอะมากบอกเลย ทำไมมันฟันกันไม่โดนวะเนี่ยงง งงไหมล่ะงงไหมล่ะเอ้าผมโดนอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่าเมื่อกี้อาจจะ lag เมื่อกี้อาจจะ lag หรือเปล่าโอ้ยเจ็บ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 นี่โอ้โหกองทัพ Maser เราครับเกิดมาเรื่อยๆครับตอนนี้โอ้โหเริ่มเยอะแล้วครับคนเราเริ่มเยอะมากองทัพหัวทองมาเว้ย มาเด้นินจานินจาโฮคังเงะเหรอมาเด้ลมเด้ลมเด้นินจาโฮคังเงะเตะเด้เตะเตะเออหวดหวดซ้ายหวดขวาหวดหน้าหวดหลังเฮ้ยเฮ้ยเดนเนียลเดนเนียลมาทำไมเดนเนียลมันใช่แดเนียลแบบวะอ่านมั่ว โอ้โหดูดูโอ้โหกองทัพเรามีเยอะหัวทองแก๊งหัวทองเว้ยแก๊งฝรั่งขี้นก yo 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 come on come on baby come on come on baby ช่วยฟันช่วยฟันเอ้ยตอนนี้ตังเรามี600บาทแล้วตังเรามี600บาทเราเอาไปซื้ออะไรดีคงไม่ต้องบอกกันนะโอเค มาดูกันสิแล้วว่าเราจะอัปเกรดอะไรดีนะผมขออัพเป็น speed แล้วกันนะครับผมทำให้ตัวละครร่างโคลนของเราเนี่ยมันไวยิ่งขึ้นนั่นเองโอเค ตอนนี้โอ้โห speed เรา4ดาวแล้วครับผมมาเด้โอ้โหตอนนี้ ร่างโคลนของเรายิ่งโหดนะฮะ ยิ่งโหดยิ่งโหดยิ่งกระโดดฟันมาดิ come on come on baby come on เตเตโซ่เตโซ่เตโซ่มาดิกลัวที่ใครที่ไหนล่ะกลัวใครที่ไหนล่ะมาได้กองทัพของเราเริ่มแข็งแกร่งมาได้ไอพวกเสื้อดำไอพวกเสื้อดำมาได้ร่างโคลนของเราเริ่มโหดแล้วเว้ยเริ่มเยอะแล้วเว้ยโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียโคลัมเบีย ไซบีเรียนไม่เกี่ยวกันไซบีเรียนนั่นมันหมา <laughs> อะไรเนี่ยอะไรของผมเนี่ยมาโถตอนนี้รู้สึกว่าพอร่างโคลนเรามันเริ่มเก่งแล้วเนี่ยเราเริ่มหาเงินไวขึ้นเนาะโอเคเดี๋ยวเราอัปเกรดหน่อยนะครับผมอัปเกรดอะไรดีเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะว่ามีอะไรที่มันน่าอัปเกรดมาดูกันซิว่าเราจะอัพอะไรดีนะฮะ Crazy Clone Crazy Clone นี่เป็นตัวเล็กๆป่ะอ๋อ Baby Clone เป็นไอตัวเล็กๆนั่นเองเฮ้ยลองกดดูดิมันเป็นยังไงไอตัวเล็กๆอ๋อนี่ไงเราสามารถเลือกได้นะฮะเอา Baby Clone ออกมาซิ อ๋อเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Baby Clone หรือว่าเป็น Normal Clone นะฮะเดี๋ยวลองเอาไอตัวเล็กออกมาอยากเห็นไอตัวเล็กอะอยากให้ Baby Clone ออกมานี่ไง Baby Clone ออกมาแล้วตัวเล็ก <laughs> โอ้โหตัวเล็กแต่ถือนี่ไงถืออาวุธเว้ยไปเว้ยพวกเราโอ้โห baby baby ตีกันเด็กตีกัน เด็กตีกันเว้ย เอาหน่อยเว้ยเด็กตีกันโอ้โหเด็กตัวเล็กแต่ผมไม่กากนะครับถึงผมจะตัวเล็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ใครๆก็เรียกผมว่าโคนันคุง <laughs> นี่มันคนละเรื่องกันละมันคนละเรื่องกันละโอเคครับผมตอนนี้ผมไปฟาร์มเงินมาตอนนี้เงินผมมีอยู่ทั้งหมด 1,300 กว่าบาทนะเดี๋ยวเราลองอัปเกรดกันดูนะฮะ ผมจะอัปเกรดเป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ Crazy Clone มันใช้ตั้ง 3,000 เลยนะซึ่งมันค่อนข้างที่จะใช้หลายบาทพอสมควรรู้สึกว่าบ้านไอ้นี่จะโดนบุกนะโดนไอ้พวกชุดดำบุกแล้วครับบ้านของคนนี้โอ้โหบุกหนักมากเนี่ยไม่ยอมใส่กำแพงไงคือบ้านเขาก็มีอะไรเยอะแยะนะแต่ว่าเขาไม่ใส่กำแพงไงโอ้โหโดนครับโดนบุกโดนบุกโดนบุกบ้านนี่พังแล้วมั้งเนี่ยโอ้โห ใส่กันยับครับจังหวะนี้ไม่เกี่ยวกับผมผมไม่เกี่ยวนะอย่ามาตีบ้านผมนะบ้านผมนี่บ้านผมยังอยู่สงบเสงี่ยมเจียมตัวไม่วุ่นวายนะ อย่ามาทำอะไรผมเลยอย่ามาทำอะไรผมเลยโอเคใกล้ได้แล้วครับผมตอนนี้มี 2,900 กับอีก26 บาทนะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มีกล่องให้เก็บไหม เรามาดูครับ Maser น้อยครับผมกำลังบู๊กับชายชุดดำ2คนนะฮะ โอ้โหไม่ไหวจริงๆนะชายชุดดำมันเยอะจริงๆโอ้ยพวกนี้มันใช้ขวานอะขวานฟ้าหน้าดำ ขวานฟ้าหน้าดำนี่เก็บโอเค 3,000 แล้วกลับบ้านดิครับรออะไร กลับบ้านไปซื้อเครื่อง Crazy Clone นะมาดูกันซิว่าเครื่องนี้มันจะทำให้บ้านเรามีกองทัพที่เยอะกว่าเดิมไหมมา Crazy Clone จงมาเดี๋ยวนี้ Come on baby นี่ 3,000 โอ้โห 3,000 นี่หนักอยู่เหมือนกันนะ 3,000 นี่หนักอยู่เหมือนกันนะโอเคตอนนี้เรามีเครื่องกำเนิด Maser ร่างโคลนถึง 3 เครื่องแล้วนะมันจะมีหลาย option นะมันจะมี Flying Clone ก็คือบินได้ Invisible Clone ก็คือหายตัวได้ Body Slam Clone นี่ Body Slamming นี่คือแบบไอ้พวกบ้าพลังอ่ะกระโดดเอาตัวชนอะไรพวกนี้นะฮะโอ้โหมาเด็ดตอนนี้พวกเราก็เริ่มเยอะแล้วเว้ยกลัวที่ไหนล่ะอันนี้เอาเป็น normal clone ไปก่อนนะ อันนี้ก็เป็น baby clone แล้วกันโอเคโอ้โหตอนนี้บ้านเราเริ่มเยอะเว้ยโอ้โหดูกองทัพ Maser นี่เห็นไหมมาแล้วกองทัพ Maser วู้ฮู้ ไปเว้ยเดี๋ยวไม่สู้เว้ยรวมเว้ยเอ้ยเยอะแล้ว พวกเริ่มเยอะพวกเริ่มเยอะดูดิดูดินี่ไงโอ้โหทำงานกันเป็นทีมนะทำงานกันเป็นทีมผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าเราต้องเปลี่ยนอาวุธให้เจ้าร่างโคลนของเรากันหน่อยนะรู้สึกว่าอาวุธเดิมๆนี่รู้สึกว่ามันเริ่มจะฟันใครไม่ค่อยเข้าแล้วนะเราต้องเปลี่ยนอาวุธให้มันนะครับผมตอนนี้อาวุธที่แรงที่สุดของเราคือหอกใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยนี่อาวุธชิ้นต่อไปของเราก็คือนี่เลยงอ นี่ไปดูกันหน่อยนี่ไงขวานฟ้าหน้าดำครับผมหยิบมาใส่หยิบมาใส่ โอเคเราเปิด Battle Mode ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราหยิบมาใส่นี่ขวานฟ้าหน้าดำเว้ยมาหน่อยเด้ เราจะไปช่วยร่างโคลนของเราต่อสู้แล้วแหละมาโอ้โหเสียงฟันนี่ดังเวิงเวิงเวิงเลยฮะ มาเว้ยพวกเราเวิงเวิง ไป กองทัพ Maser ไปเว้ยไปเว้ยบุกบ้านคนอื่นเว้ยพวกเรา come on baby เอ้ยเวิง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 โอ้โหโคตรโหดบอกเลยกองทัพผมนะโหดมาก เวิงเอ้าเนี่ยมันร่างของเราเนี่ยว่ะเงืองเงืองเวิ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 งฟันฟันยับฟันยับฟันยับผมบอกเลยว่ากองทัพ Maser ฟันยับครับตอนนี้เรามีตัง1,800ด้วยความว่องไวนะฮะมีตัง1,800แบบไวมากมาดูกันซิว่าเราสามารถอัปเกรดอาวุธได้อีกไหมโอ้ยอัปเกรดได้ว่ะอัปเกรดแล้วก็อัพไปเลยเด้ เฮ้ยต่อไปอาวุธเป็นอะไรฮะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะเราต้องหยิบอาวุธก่อนนะครับผมเราได้อาวุธชิ้นใหม่มาแล้วนะโอ้โหไหนลองหยิบใส่ดิโอ้โห ดูอาวุธใหม่ของเรา ฟันนี่เสียงดังวึงวึงวึงโอ้โหรู้สึกว่าเริ่มกลายเป็นดาบ Star Wars ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะ <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆมาเด้โอ้โหอาวุธของพวกเราดูแสงออกครับ Let's go man มาเจอกันหน่อยเจอกับพี่มันอันตรายนะ Come on baby come on โอเคไอรอนแมนก็ตายไอรอนแมนก็เอาไม่อยู่จริงๆอ่ะแล้วในที่สุดนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มีตังค์ถึง 3,000 บาทแล้วนะฮะเราจะสร้าง Giant Clone กันนะฮะเราจะสร้าง Maser ตัวใหญ่กันมาดูกันครับนี่ 3,000 กดซื้อไปเลยมาดูกันซิว่า Giant Clone นี่จะเป็นยังไงครับ Maser ตัวใหญ่ มานี่เลยเราต้องชาร์จพลังก่อนนะฮะเราต้องรอให้มันถึงเต็ม100นั่นเองแต่เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดเราชาร์จพลังให้กับอันนี้นะครับผมจะทำให้ไอ้3เครื่องเนี่ย เขาเรียกว่าทำให้ร่างโคลนของเราเกิดช้าด้วยเพราะว่ามันเอาพลังงานในการชาร์จอันนี้อยู่นั่นเองนะฮะ98 99 100โอเคครับผมมาครับมาดู Maser ตัวใหญ่กัน มาแล้ว โอ้ตัวยังใหญ่แต่ทำไมคอมันสั้น What โอเคครับ Maser ตัวใหญ่มาแล้วครับไอตัวเล็กๆมาเสริมมาทับเสริมมาทับเสริมอ๋อเจอกับตัวใหญ่พี่ปะล่ะนี่กระโดดต่อยกระโดดทับนี่ไงกระโดดเหยียบดิโดดเหยียบดิโดดเหยียบดิเจอกันปะล่ะเจอกันปะล่ะเอาไงนี่ไงล่ะตายไปเด้ นี่เฮ้ยไอตัวนี้มันจะมาสู้กับ Maser ตัวใหญ่เราว่ะเฮ้ย เอ้ากระโดดเหยียบไปไหนละไปไหนไปไหนละโอ้โหกระเด้งกระเด้งมานี่เลยเฮ้ยเพื่อนๆมาช่วย Maser ตัวใหญ่กันหน่อยเฮ้ยเฮ้ยมันเอามันสู้ Maser ตัวใหญ่ไปเฮ้ยมันจะล้มยักษ์มันคิดว่ามันเป็น Attack on Titan นะ เฮ้ยพวกเรามันจะฆ่า Maser ตัวใหญ่เราแล้วไม่ เอ้ยมาเว้ยมาช่วยเว้ยนี่ไงจะฆ่าบอสเหรอเฮ้ยยากจะฆ่าบอสเหรอเอากระเด็นกระเด็นเอาตาย ทำซ่านี่ไงทำซ่านี่ไงทำซ่านี่ไงตายไปดิขอจะมาซ่ากับ Maser ตัวใหญ่เอาเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้นุ่นไปไหนอะ โอ้โห Maser ตัวใหญ่เราเตะแรงเกินไปปะ <laughs> โอ้โหดไปไหนอุ้ยกล่องเต็มไปหมดเลยโอ้อย่างนี้นี่รับทรัพย์นะเนี่ยรับทรัพย์อื้อเลยครับ รับทรัพย์ครับรับทรัพย์อื้อรับทรัพย์อื้อ โอ้ Maser เต็ม map ไปหมดตอนนี้ Maser ครอง map แล้วครับผมดูดิมองไปทางไหนเจอแต่ Maser ทั้งนั้น <laughs> โอ้และในที่สุดเราก็ครอง map ได้เป็นที่เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะฮะ โอ้ปล่อย Maser ตัวใหญ่มาตัวเดียวนี่รู้เรื่องเลยนะฮะโอเคครับผมส่วนคลิปนี้เนี่ยก็เล่นให้ดูประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะถ้าอยากให้ผมเล่น map อะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับผมและตอนนี้เนี่ย map นี้ผมยึดครองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าบ้านใครใหญ่นะฮะ โอเคครับผมส่วนคลิปนี้ผมก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า
Don't.